สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆลองเดาดูสิคะว่าคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยอะไรคะ เด็กๆดูรูปข้างหลังแล้วลองเดาดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในหน่วย วิทยาศาสตร์สร้างสรรค์นั่นเองค่ะเด็กๆ
น้องๆครับสำหรับในบทเรียนนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องๆมารู้จักวิทยาศาสตร์น่ารู้ในชีวิตประจำวันของเรา น้องๆครับการคิดใคร่ครวญอย่างมีเหตุผลเป็นทักษะสำคัญในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์เพื่อความเข้าใจพี่จะพาน้องๆไปดูตัวอย่างง่ายๆกันนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งการสังเกต น้องๆครับการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเราต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าตามที่น้องๆได้เรียนรู้มาแล้วเรื่องประสาทสัมผัสถ้าน้องๆจำไม่ได้ให้ลองกลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าน้องๆจำได้แล้วก็ไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ หนึ่ง ตัวอย่างการสังเกตจากการใช้ตาดู เช่นน้องๆมองดูภาพลูกบอลที่น้องๆเห็นอยู่นี้มีสีอะไรบ้างน้องๆทดลองสังเกตดูสีแล้วน้องๆจะรู้ว่ามีลูกบอลสีแดง สีฟ้า สีเหลือง สีเขียวและสีส้มนะครับ ตัวอย่างที่สองการสังเกตจากการใช้หูฟังเสียงต่างๆเช่นน้องๆทดลองใช้ไม้ไผ่เล็กๆเช่นไม้ตะเกียบเคาะโต๊ะเรียนส่วนที่เป็นไม้หรือพลาสติก และเคาะขาโต๊ะเรียนส่วนที่เป็นเหล็กแล้วฟังเสียงสังเกตเปรียบเทียบกันดูน้องๆก็จะทราบว่าเสียงที่เกิดจากการเคาะทั้งสองอย่างแตกต่างกันถ้าน้องๆต้องการทราบว่าเสียงของสิ่งของอื่นๆเป็นอย่างไรน้องๆก็ให้คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่พาเคาะสิ่งอื่นๆลองดูนะครับ สาม ตัวอย่างการสังเกตจากการใช้จมูกดมกลิ่นเช่นน้องๆทดลองดมกลิ่นแป้งเด็กที่น้องๆใช้ทุกวันแล้วทดลองดมกลิ่นยาสีฟันที่น้องๆใช้อยู่เป็นประจำทุกวันเช่นกันแล้วลองสังเกตเปรียบเทียบกลิ่นดู น้องๆก็จะทราบว่าของทั้งสองอย่างมีกลิ่นที่แตกต่างกัน ถ้าน้องๆต้องการทราบว่ากลิ่นของสิ่งอื่นๆเป็นอย่างไรบ้าง น้องๆก็ให้คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่พาดมกลิ่นแล้วเปรียบเทียบสิ่งของอื่นๆอีกก็ได้นะครับ สี่ ตัวอย่างการสังเกตจากการใช้ลิ้นรับรส เช่น ถ้าน้องๆทดลองดื่มน้ำส้มกับดื่มนม แล้วเปรียบเทียบรสชาติดู น้องๆก็จะทราบว่าน้ำส้มกับนมมีรสชาติแตกต่างกัน ถ้าน้องๆต้องการทราบว่าอาหารหรือขนมอื่นๆมีรสชาติแตกต่างกันอย่างไร น้องๆต้องให้คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่พาทดลองชิมรสชาติสิ่งอื่นๆได้อีกนะครับ ห้า ตัวอย่างการสังเกตจากการสัมผัสด้วยมือ เช่น น้องๆทดลองใช้มือลูบพื้นผิวของโต๊ะเรียน กับลูบพื้นห้องเรียนที่เป็นกระเบื้อง แล้วเปรียบเทียบผิวสัมผัสดู น้องๆก็จะทราบว่าความรู้สึกที่เกิดจากการสัมผัสของทั้งสองอย่างแตกต่างกัน ถ้าน้องๆต้องการทราบว่าพื้นผิวของสิ่งอื่นๆเป็นอย่างไร ก็ให้คุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่พาทดลองลูบพื้นผิวสิ่งอื่นๆแล้วเปรียบเทียบกันลองดูอีกทีนะครับ ตัวอย่างที่สอง การวัด น้องๆครับ ตัวอย่างการวัดแบบง่ายๆของเรา ก็เช่น น้องๆทดลองใช้ดินสอวัดกับขอบโต๊ะเรียน เหมือนพี่ส้มโอทำให้ดูอยู่นี้นะครับ เริ่มต้นการวัดด้วยการวางดินสอตามแนวนอน จากมุมสุดของขอบโต๊ะตามภาพนี้ แล้วนับไปได้หนึ่งดินสอ ต่อไปก็กดปลายดินสออีกด้านหนึ่งไว้เหมือนในภาพนี้ น้องๆจะต้องระวังอย่าให้ปลายดินสอขยับออกจากตำแหน่งเดิม แล้วพลิกกลับด้านดินสอข้ามมาช้าๆตามภาพนี้ แล้ววางต่อจากเดิมนับไปเป็นสองดินสอ แล้วน้องๆทำในลักษณะนี้ไปจนถึงขอบโต๊ะอีกด้านหนึ่ง น้องๆก็จะรู้ได้ว่าความยาวของโต๊ะเท่ากับกี่ดินสอ นี่ก็นับเป็นตัวอย่างการวัดแบบง่ายๆ น้องๆอาจจะใช้หนังสือหรือใช้สมุดทดลองวัดความยาวของโต๊ะดูอีกทีก็ได้นะครับ ตัวอย่างที่สาม การจำแนกประเภท น้องๆครับ ตัวอย่างการจำแนกแบบง่ายๆ เช่น เรามีตัวต่อเลโก้กองรวมกันอยู่ดังภาพที่เห็น ถ้าน้องๆจะจำแนกประเภท น้องๆต้องมีเกณฑ์ในการจำแนก เช่น อาจจะจำแนกจากสี หรือรูปร่าง หรือผิวสัมผัส จากตัวอย่างกองตัวต่อเลโก้ ถ้าเราจะจำแนกประเภทของสี เราจะจำแนกได้สามกลุ่มคือ กลุ่มสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง น้องๆ ให้คุณครูพาทดลองจำแนกสิ่งของอื่นๆได้อีกนะครับ ตัวอย่างที่สี่ การสื่อสาร น้องๆครับ การสื่อสารก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยสำหรับน้องๆ เพียงแต่น้องๆ นำเรื่องที่ตัวของน้องๆรับรู้จากการทดลองต่างๆ เช่น การสังเกตเสียงจากการเคาะ การสังเกตกลิ่นจากการดม การสังเกตรสชาติจากการชิม และอื่นๆ มาเล่าให้เพื่อนๆและคุณครูได้รับรู้และเข้าใจ หรืออาจจะวาดออกมาเป็นภาพให้คนอื่นรับรู้ได้ เช่น วาดภาพกลุ่มลูกบอลที่จำแนกเป็นกลุ่มสีไว้ หรือจะวาดภาพกลุ่มตัวต่อเลโก้ที่จำแนกไว้ หรือวาดภาพอื่นๆอีกหลายๆภาพตามที่น้องๆรู้และเข้าใจ ถ้าน้องๆทำได้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารที่ดีได้แล้วนะครับ ตัวอย่างที่ห้า การลงความเห็น ตัวอย่างเช่น จากที่น้องๆได้ทำการทดลองวัดความยาวของโต๊ะด้วยแท่งดินสอ เมื่อทำการทดลองวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องๆจะสามารถลงความเห็นได้ว่า ขอบโต๊ะมีความยาวมากกว่าดินสอ หรือจะลงความเห็นว่าเมื่อเรานำดินสอมาเรียงต่อกันตามแนวนอนจำนวนกี่แท่งจะได้ความยาวเท่ากับขอบโต๊ะเรียนหนึ่งตัว ถ้าน้องๆสามารถทำได้เท่านี้ก็จะเป็นการลงความเห็นที่ดีแล้ว ไม่ยากสำหรับน้องๆเลยใช่ไหมครับ ตัวอย่างที่หก การพยากรณ์ น้องๆครับ การพยากรณ์เป็นการวัดความสามารถในการทำนาย หรือคาดคะเนสิ่งที่จะเกิดขึ้นล่วงหน้า โดยอาศัยการสังเกตปรากฏการณ์ซ้ำๆ สำหรับในเรื่องนี้ก็ไม่ยากสำหรับน้องๆเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น จากที่น้องๆได้เรียนรู้มาจากเรื่องฝนฝนฝน ถ้าน้องๆจำไม่ได้ก็ลองกลับไปทบทวนดูอีกครั้งนะครับ ถ้าจำได้แล้ว น้องๆก็จะทราบว่าเหตุการณ์ก่อนฝนจะตกก็คือจะมีเมฆมาก ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีลมพัด บางครั้งอาจจะมีแสงจากฟ้าแลบ ก็อาจจะมีเสียงฟ้าร้องด้วย เมื่อน้องๆเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าว น้องๆก็จะพยากรณ์ได้แล้วว่าต่อไปอีกไม่นาน ฝนอาจจะตก นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่น้องๆจะเห็นได้จากชีวิตประจำวันในแต่ละรอบปีที่ผ่านๆมานะครับ น้องๆครับ จากตัวอย่างที่พี่นำมาให้น้องๆได้เรียนรู้ เป็นแนวทางสำหรับการฝึกฝน การคิดค้นทางวิทยาศาสตร์ พี่ขอให้น้องๆเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราทุกวัน เป็นวิทยาศาสตร์ ถ้าน้องๆเติบโตขึ้น อาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์คนเก่ง มีชื่อเสียงโด่งดัง สามารถทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้ขอเพียงน้องๆฝึกสังเกต ฝึกวัด ฝึกเปรียบเทียบ ฝึกจำแนก ฝึกการสื่อสารให้ผู้อื่นรับรู้ ฝึกการลงความเห็นหรือแสดงความคิดเห็น และฝึกพยากรณ์อย่างมีหลักเกณฑ์ การฝึกทักษะต่างๆที่พี่พูดมา น้องๆสามารถฝึกได้จากเกมการศึกษาของพี่มะตูมทุกชุดเลยนะครับ ถ้าน้องๆทำเช่นนี้จนเป็นนิสัย น้องๆก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อยที่น่ารักได้ทุกคนนะครับ